ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ภูมิใจเสนอ ศูนย์วิทย์ออนไลน์ Science at Home ในรายการ
ท่องโลกไดโนเสาร์
ไฟโตซอร์ ไฟโตซอร์ ชื่อแปลว่า กิ้งก่าพฤกษา ที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ของฟอสซิลตัวอย่างแรก ที่มีลักษณะฟันดูทู่ จึงทำให้คิดกันไปว่ามันเป็นสัตว์กินพืช แต่ที่จริงแล้วมันมีฟันแหลมและเป็นสัตว์กินเนื้อ โฟโตซอร์ จัดอยู่ในกลุ่มฟอร์โดซูเคลีย หรือคอกโคดิเมียนไลอาโคซอร์ อาโคซอร์ สายพันธุ์ที่เป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ นก และเทอโรซอร์ เรียก อาเวเมตาตาซาเรีย โดยที่พวกมันมีจะงอยปากแคบยาวที่มีฟันแหลมเรียงรายเต็มปาก ขาสั้น มีเกล็ดใหญ่คล้ายหุ้มเกราะ เรียกได้ว่ารูปร่างคล้ายจระเข้และดำรงชีวิตคล้ายจระเข้ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน แต่ให้ถูกกว่านี้คือมันดูคล้ายตะโขง ไฟโตซอร์ไม่ได้มีความใกล้ชิดกับสายวิวัฒนาการของจระเข้ เราเรียกสัตว์ที่วิวัฒนาการมาให้มีรูปร่างคล้ายกัน เพื่อดำรงชีวิตคล้ายกัน แต่ไม่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันในสายวิวัฒนาการว่า Convergent Evolution ความแตกต่างด้านรูปร่างของไฟโตซอร์กับจระเข้ อยู่ที่ตำแหน่งของจมูก จระเข้จะมีรูจมูกที่ปลายปาก ไฟโตซอร์มีรูจมูกใกล้ดวงตา ทั้งนี้ ไฟโตซอร์นั้นเป็นชื่อเรียกรวมๆ เหมือนที่เราเรียกจระเข้ โดยที่พวกมันมีความหลากหลาย มีความยาวตั้งแต่เมตรนิดๆ จนไปถึง สิบสอง เมตร บ้างก็มีจะงอยปากสั้นเมื่อเทียบกับชนิดอื่นๆ ที่อาจจะใช้ล่าอาหารแตกต่างกัน แต่ทั้งหมดดูเหมือนจะต้องการแหล่งน้ำเป็นที่อาศัย บางทีก็พบฟอสซิลปลาปอดหรือสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกโบราณจำพวกเมโทโพซอริดอยู่ในบริเวณเดียวกัน มันจึงถูกใช้เป็นดัชนีชี้วัดแหล่งน้ำในยุคนั้นได้ด้วย ไฟโตซอร์มีชีวิตอยู่ราวๆ สองร้อยสามสิบเจ็ดถึงสองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน หรือในช่วงปลายยุคไทรแอสซิก และพบในหลายทวีป ได้แก่ อเมริกาเหนือ ด้านตะวันตกเฉียงใต้ ยุโรป เยอรมนี อเมริกาใต้ บราซิล แอฟริกา โมร็อกโก ซิมบับเว มาดากัสการ์ และเอเชีย จีน อินเดีย ซึ่งเป็นหลักฐานบ่งบอกว่าสมัยนั้นทวีปทั้งหมดเชื่อมติดกัน จึงทำให้พบสัตว์บกคล้ายกันในบริเวณพื้นที่ทั่วโลก ก่อนที่จะสูญพันธุ์ไปหมดก่อนเข้าสู่ยุคจูราสสิก แต่ตำแหน่งผู้ครอบครองแหล่งน้ำก็ถูกแทนที่ด้วยบรรพบุรุษจระเข้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
สำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้ อี พี หน้าจะพบกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ใดนั้น โปรดติดตามชม ก่อนจากกันไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ